ระวังโควิดนะป๋องแป๋ง แย่แล้วครับแม่ ตอนนี้โลกกำลังถูกไวรัสโควิด สิบเก้า โจมตี ป๋องแป๋งได้ยินว่าทุกประเทศมีคนป่วยเพราะเจ้าไวรัสนี้ เยอะแยะจนล้นโรงพยาบาลเลย ใช่จ้ะ ตอนนี้เรากำลังช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ไวรัสนี้ชอบแอบอยู่ในน้ำลาย ใครเผลอมันจะเข้าไปในปอดทำให้เราเจ็บป่วยและอาจเสียชีวิตได้ น้ำลายมนุษย์คือบ้านของเรา เราชอบวิ่งเล่นในปอดมนุษย์ที่สุดเลย เสร็จเราแน่พวกมนุษย์แล้วเราก็จะครองโลก น่ากลัวจัง ป๋องแป๋งไม่อยากเจอเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เลย แล้วเราจะทำยังไงดีครับแม่ มาพวกเรามาหาวิธีสู้กับเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า กันดีกว่า ทำยังไงดี มาดูกันเลย ถ้าเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์ต่อไปนี้ควรทำอย่างไร เพื่อให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วยป๋องแป๋งคิดหน่อยนะครับ ป๋องแป๋งไปซื้อของกับแม่ที่ร้านอาหารในหมู่บ้านใกล้แค่นี้เอง ป๋องแป๋งจะเลือกปฏิบัติอย่างไรนะ
ของ
ปิดเทอมแล้วคิดถึงเพื่อนจัง ไม่ได้เจอกันนาน เข้าไปหาดีกว่า แต่อย่าลืมเว้นระยะห่าง
แต่
สอง เมตรด้วยนะ คุณครูและแม่บอกให้ป๋องแป๋งทำความสะอาดมือบ่อยๆ จะช่วยป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ แจ็คกี้ชวนป๋องแป๋งกินไอศกรีมกล่องใหญ่ด้วยกัน โอ้โห รสช็อกโกแลตของโปรดเลย แต่เราจะกินช้อนเดียวกันได้หรอ Activity Book ประกอบนิทานแสนสนุก ช่วยเตรียมลูกพร้อมรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า และโรคติดต่อใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งที่พ่อแม่ควรสอนลูกให้รู้จักดูแลสุขภาพตัวเองในแบบวิถีชีวิตใหม่ ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า และโรคติดต่อจากเชื้อไวรัสต่างๆได้แก่ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่
หมั่น
โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร หรือหลังเข้าห้องน้ำ หลีกเลี่ยงสัมผัสใบหน้ารวมถึงตา จมูก และปาก เว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อต้องพบปะหรือพูดคุยกับผู้อื่นใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
ไม่
เช่น แก้วน้ำ จาน ชาม ช้อน รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ หลีกเลี่ยงอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบโดยเด็ดขาด ไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเด็กหรือผู้ใหญ่ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด รวมถึงชุมชนที่มีผู้คนจำนวนมาก สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้าน หรือมีสมาชิกในบ้านเจ็บป่วย